อย่างที่เราฟัง introduction เมื่อกี้นี้เพิ่มเติมนะฮะนี่ก็คือจะเป็นส่วนของแบบทดสอบเคมีม.ต้นนะฮะชุดที่1นะครับพี่เตรียมไว้ให้ทั้งหมด20ชุดนะข้อสอบคละมามีทั้งง่ายมีทั้งยากมีทั้งต้องมีทั้งดีมีทั้งโหดมีทั้งหินนะฮะแล้วก็มาจากหลายแหล่งเลยแต่ตั้งแต่ข้อสอบฉบับจริง นะฮะรวมถึงหนังสือคู่มือต่างๆที่ได้รับการยอมรับในท้องตลาดนะฮะในแต่ละข้อพี่กิตไม่ได้ไปปรับแก้อะไรพี่กิตยกมาหมดเลยนะฮะก็คือให้เห็นเลยข้อสอบผิดก็บอกว่าผิดผิดยังไงก็ว่ากันไปเลยนะฮะ เหมือนเดิมตามสไตล์นะฮะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องตกใจค่อยๆทำค่อยๆดูกันนะโอเคนะฮะข้อที่1ครับเราบอกว่าการเคลื่อนที่ของแก๊สเกี่ยวข้องกับพลังงานใดมากที่สุดนะฮะเกี่ยวข้องกับพลังงานอะไรฮะตอบเสียงดังว่ากรอบข้อที่2นะฮะพลังงานจลน์ ถูกปะถ้าพูดถึงการเคลื่อนที่ต้องพลังงานจลน์ถ้าพูดถึงตำแหน่งต้องพลังงานศักย์ เอ๊ะนะไม่เกี่ยวกับพลังงานเคมีเหรอยังฮะมันแค่แก๊สเคลื่อนที่ฮะยังไม่ได้ไปชนยังไม่ได้เกิดปฏิกิริยาเคมีใดๆนะโอเคนะแยกแยะให้ออกนะครับ ข้อ2ความร้อนแฝงคืออะไรนะฮะข้อ1เป็นปริมาณความร้อนที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งที่มีมวล1หน่วยให้ไปเป็นของเหลวหมดพอดีที่โดยอุณหภูมิไม่เปลี่ยนถูกฮะ ข้อ2นะฮะเป็นปริมาณความร้อนนะฮะที่ใช้ นะฮะ ในการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวมวล1หน่วยให้เป็นไอหมดพอดีโดยอุณหภูมิไม่เปลี่ยนถูกฮะ นะ ข้อ3เป็นปริมาณความร้อนที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะของเหลวมวล1หน่วยให้เป็นของแข็งหมดพอดีโดยอุณหภูมิไม่เปลี่ยนก็ถูกฮะ นะ ข้อ4 1 2ถูกไม่ใช่อย่างเดียวฮะต้องเป็นข้อ3ด้วยถามว่าทำไมข้อ3ถูกบางคนบอกว่าเอ๊ะพี่กิตกาผมกาข้อ4แล้วกันเพราะว่าข้อถูกเยอะกว่าใช่เพราะเรามักจะมองว่าความร้อนแฝงก็คือการเปลี่ยนจากของแข็งไปเป็นของเหลว แล้วก็เปลี่ยนจากของเหลวไปเป็นแก๊สถูกไหมเรามักจะมองแบบนี้กันซึ่งในความเป็นจริงไม่ใช่แบบนี้อย่างเดียวเพราะเราอย่าลืมฮะในกระบวนการที่อะไรฮะของเหลวเปลี่ยนเป็นของแข็งหรือแก๊สควบแน่นกลับมาเป็นของเหลวเนี่ยกระบวนการเหล่านี้ก็ต้องใช้พลังก็ต้องใช้ความร้อนแฝงด้วยเช่นเดียวกัน ถูกเปล่าก็ต้องใช้ความร้อนแฝงเหมือนกันทีนี้ความร้อนแฝงที่ใช้เท่าไหร่ ก็เท่ากันนะฮะ ก็เท่ากันเพียงแต่ว่าทิศทางมันคนละทิศพลังงานความร้อนแฝงที่ใช้ในการเปลี่ยนของแข็งเป็นของเหลวก็ย่อมเท่ากับการเปลี่ยนจากของเหลวมาเป็นของแข็งแต่ทิศทางของพลังงานแปลกเปลี่ยนไปก็คือถ้าเป็นอย่างนี้ ระบบจะดูดพลังงานถ้าเป็นอย่างนี้ระบบจะคายพลังงาน ถูกป่ะนะเพียงแต่ว่าคายเท่ากับอะไรก็คายเท่ากับความร้อนแฝงที่เคยได้รับมานั่นเอง โอเคไหมแค่นี้เองนะฮะเอาโทษทีเมื่อกี้ยึกๆนะฮะประมาณนั้นโอเคไหมนะฮะข้อที่2ผ่านนะครับ ข้อที่ 3 สารในข้อใดต่อไปนี้ไม่เกิดปฏิกิริยา ไม่เกิดปฏิกิริยานี้ก็คือหมายถึงเกิดปฏิกิริยาเคมี นะฮะไปด้วยกันนะ ข้อที่ 1 แคลเซียมไฮดรอกไซด์แคลเซียมไฮดรอกไซด์ กับแคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตเกิดไหมเนี่ย ไม่เกิดฮะ ไม่เกิดฮะเพราะว่าเบสด้วยกันทั้งคู่ไม่เกิดฮะ นะถ้ากรดกับเบสจึงจะเกิด ข้อ 2 ตะปูเหล็กในสารละลาย copper 2 ซัลเฟตเกิดครับ อันนี้เป็นปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีเอาเขียนสมการให้ Fe บวกด้วย CuSO4 กลายไปเป็น FeSO4 กับ Cu เกิดฮะ เกิดฮะ ข้อ 3 น้ำส้มสายชูกับน้ำโซดา เกิดไหม เกิดไหมฮะ นี่ก็กรด นี่ก็กรด กรดด้วยกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นไม่เกิดครับ นะฮะข้อ 4 สารละลายกรดกำมะถันกับแคลเซียมคาร์บอเนต เอาเขียนหน่อย ข้อ4นะกรดกำมะถันซัลฟิวริกกับ แคลเซียมคาร์บอเนตเกิดแน่ๆอยู่แล้ว กรดกับเบส ถูกไหมฮะ ได้อะไร ได้เกลือแคลเซียมซัลเฟต ได้อีกตัวหนึ่งคือกรดคาร์บอนิกแตกตัวได้ H2O แล้วก็ CO2 เกิดแก๊สครับ เพราะฉะนั้นเกิดด้วยกันทั้ง 2 ตัวเลยฮะ ปฏิกิริยาเคมีมีทั้งเบอร์ 2 แล้วก็เบอร์ 4 ครับ ตอบได้ 2 ข้อเลย นะฮะ ข้อ 4 สารใดต่อไปนี้นำความร้อนได้ต่ำที่สุดนำความร้อนต่ำที่สุดย่อมไม่ใช่โลหะครับ เพราะว่าพวกโลหะจะนำไฟฟ้าไอ้นำความร้อนได้ดี ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นหาตัวที่ไม่ใช่โลหะ ตอบ choice ข้อที่ 3 แผ่นไม้กระดานอัด เห็นกันชัดๆ ถูกปะอลูมิเนียมใช่ สังกะสีใช่ แผ่นเหล็กใช่ พวกนี้เป็นโลหะหมดเลยนะครับ ข้อ 5 ธาตุชนิดหนึ่งที่พบอยู่ในสารประกอบทั้ง 3 ชนิดต่อไปนี้นะ อันนี้มีแคลเซียมซัลเฟตซัลเฟอร์ FeS โซเดียมซัลเฟต มีทั้ง S ทั้ง S แล้วก็มีทั้ง S ทุกคนมี S หมดเลย ตอบ choice ข้อที่ 1 ครับซัลเฟอร์ นะฮะซัลเฟอร์ ว่าไปนั่นนะครับ ต่อมาเรามาดูข้อที่ 6 นะครับ ข้อใดไม่ใช่ผลของการเติมสารต่อไปนี้ลงในน้ำขี้เถ้า น้ำขี้เถ้าคืออะไรฮะ น้ำขี้เถ้าคือโซดาแอช ขี้เถ้าใช่ไหมฮะ ก็คือ ash นะ ก็โซเดียมอะไรฮะ คาร์บอเนต นะฮะ โซดาแอช นะ เพราะฉะนั้นถามว่าไม่ใช่ผลของการเติม ลงไปในน้ำขี้เถ้า ข้อ1นะครับ เติมแอมโมเนียมไนเตรตนะฮะ เกิดแก๊สที่มีกลิ่นฉุน ถูกต้องฮะ เพราะว่าเกิดแก๊สแอมโมเนียนั่นเอง ถูกปะอันนี้เป็นเบสใช่ไหมฮะ นี่เป็นเบส เติมเบสลงไปในสารประกอบแอมโมเนียมก็จะได้แอมโมเนีย นะฮะ ข้อ 2 จุ่มกระดาษลิตมัสเปลี่ยนจากแดงเป็นน้ำเงินถูกครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเบสใช่ไหมก็เปลี่ยนลิตมัสแดงเป็นน้ำเงินถูกต้อง นะฮะข้อ 3 เติมอลูมิเนียมเกิดฟองแก๊สนะฮะถูกต้องฮะอลูมิเนียมสามารถทำปฏิกิริยากับเบสได้เหมือนกันได้แก๊สไฮโดรเจน นะฮะและ 4 เติมสังกะสีเกิดฟองแก๊สข้อนี้ผิดฮะ ถ้าเติมสังกะสีเข้าไปเกิดอะไรขึ้นฮะเขียนสมการหน่อยนะฮะข้อ 4 นะ สมการเขียนได้เป็นซิงค์บวกด้วย โซเดียมคาร์บอเนตนะฮะน้องๆจะได้เป็นตะกอนฮะที่ชื่อโซเดียมซิงค์คาร์บอเนตตัวนี้นะฮะบวกกับแก๊สไม่ใช่บวกกับแก๊สบวกกับโซเดียมไอออนนะฮะตัวนี้นะครับก็สลับที่ธรรมดาเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเกิดปฏิกิริยาตัวนี้ขึ้นนะฮะซึ่งก็ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่มีแก๊สนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่ 6 ตอบ choice ข้อที่ 4 ครับ ข้อ 7 แก๊สที่ปล่อยออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรมเมื่อมีฝนตกลงมาน้ำฝนจะละลายแก๊สเหล่านี้ทำให้ฝนมีสมบัติเป็นอย่างไร ก็ฝนกรดครับ นะฝนกรดนะก็ตามโรงงานอุตสาหกรรมก็อาจจะมีกลุ่มของ SXOY ใช่ไหมซัลเฟอร์ออกไซด์กลุ่มของ NXOY นะฮะไนโตรเจนออกไซด์แล้วก็พวก CO2 ต่างๆนะครับก็จะเป็นฝนกรดได้นะครับ ข้อ 8 ธาตุหมายถึงอะไรนะฮะข้อ 1 สารบริสุทธิ์ที่ไม่สามารถแบ่งแยกให้ย่อยออกไปได้ด้วยกระบวนการทางเคมีใดๆดูดีมากเลยข้อนี้เก็บไว้ก่อน ข้อ2นะฮะสารบริสุทธิ์ที่ไม่สามารถแบ่งแยกย่อยออกไปได้ด้วยกระบวนการทางฟิสิกส์มาไงฮะ ทางฟิสิกส์ <laughs> physical นะฮะทางกายภาพ นะฮะก็จริงๆถ้าทางเคมีไม่ได้ทางฟิสิกส์ก็ไม่ได้นะเดี๋ยวค่อยว่ากันข้อ 3 สารบริสุทธิ์ที่ไม่สามารถแบ่งแยกได้โดยการชีวะมาครบให้ครบฮะเคมีฟิสิกส์ชีวะนะฮะข้อ 4 สารบริสุทธิ์ที่ไม่สามารถแบ่งแยกให้ย่อยออกไปได้ด้วยกระบวนการใดๆแยกได้ฮะ กระบวนการที่แยกได้ก็คือกระบวนการทางนิวเคลียร์ไม่ใช่ว่าแยกไม่ได้เลยแยกได้ฮะต้องแยกทางกระบวนการนิวเคลียร์ก็จะแยกเป็นอะไรเป็นโปรตอนเป็นนิวตรอนเป็นอิเล็กตรอนอะไรไปละ นะฮะแต่ว่าณตอนนี้ถ้าถามว่าถูกต้องตามทฤษฎีจริงๆตามนิยามจะตอบ choice ข้อที่ 1 ซึ่งจริงๆ choice ข้อที่ 1 จะกินเหตุการณ์ในข้อที่ 2 จะกินเหตุการณ์ในข้อที่ 3 ด้วย ฟังพี่กิตเข้าใจปะคือถ้าไม่เกิดการด้วยกระบวนการทางเคมีไม่สามารถแยกได้เนี่ยกระบวนการทางฟิสิกส์ก็ไม่ต้องคุยแยกไม่ได้กระบวนการทางชีวะก็ไม่ต้องคุยแยกไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาข้อ1นะฮะกินได้ทุกข้อเลยข้อ 4 มันผิดนะครับนะฮะ ข้อ 9 ความร้อนแฝงคำนวณนะฮะของเหลวของการหลอมเหลวน้ำแข็งมีค่าเท่านี้นะและ ความร้อนแฝงของการหลอมเหลวแนฟทาลีนมีค่าเท่านี้อยากทราบว่าความร้อนที่ทำให้น้ำแข็ง 447 หลอมเหลวได้หมดจะทำให้แนฟทาลีนหลอมเหลวได้กี่กรัม นะฮะคิดง่ายๆนะอย่าลืมว่าเวลาที่สารเกิดการหลอมเหลว T อุณหภูมิต้องเป็นไง ต้องคงที่ถูกไหมเพราะนั้นพี่กิตย้ำไว้ก่อนว่าเหตุการณ์นี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งหรือจะเป็นลูกเหม็นแนฟทาลีนก็ เกิดขึ้นในระบบที่มีอุณหภูมิ ในอุณหภูมิหลอมเหลวที่คงที่นะเช่นของน้ำก็100แนฟทาลีนก็อาจจะสูงกว่านั้นแต่ไม่จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ นะฮะเพราะนั้นพี่กิตคิดของน้ำก่อนนะครับคิดของน้ำแข็งก่อนนะฮะจากสมการฮะ Q เท่ากับ ml น้ำแข็งนะฮะ Q ของน้ำแข็งเท่าไหร่เนี่ยถ้าเกิดเราเอาน้ำแข็งมา447 กรัมอย่าลืมว่าสูตรมันคือ334กิโลจูลเห็นไหมต่อกิโลกรัม เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นต้องแปลงตัวนี้เป็นกิโลกรัมก่อน447 กรัมคือกี่กิโลกรัมฮะหารด้วย 1,000 เข้าไปก็จะเป็น 0.447 กิโลกรัมคูณกับ latent heat ก็คือความร้อนแฝงของน้ำแข็งก็คือ 334.8 นะฮะกิโลกรัมโทษกิโลจูล ต่อกิโลกรัมกิโลกรัมตัดกันไปนะฮะก็จะได้อันนี้คูณเลย 0.447 คูณด้วย 334.8 ตัวเลขที่ออกจะเท่ากับประมาณ 149.65 นะฮะกิโลจูล นะฮะอยากรู้ว่าตรงนี้ทำให้อันนี้เหตุการณ์นี้คือน้ำแข็ง นะน้ำแข็งนะน้ำแข็งคือ H2O แนฟทาลีนคือ C10H8 นะขออนุญาตย่อหนึ่ง นะฮะถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขออนุญาตตบลงมานะเหตุการณ์นี้ถ้าใช้เป็น C10H8 แทนจะเป็นยังไงก็เหมือนเดิมเลย Q เท่ากับ ml อยากรู้ m ใช่ไหมครับอีกแทนค่าด้วยพลังงานเท่ากันคือ 149.65 จะ m จะเท่าไหร่ดีถ้า latent heat ของแนฟทาลีนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย149กิโลจูลใช่ไหม149กิโลจูลนะฮะเพราะฉะนั้น m เท่าไหร่ฮะเนี่ยคิดเลขออกมาเนี่ยก็จะเป็น149หารด้วย149จะคิดทำไมได้1 1ตัวนี้หน่วยเป็น1 1กิโลกรัมถูกปะ ก็คือประมาณ 1,000 กรัมนั่นเองนะฮะตอบช้อยส์ข้อที่1นะครับประมาณเนาะไปคิดประมาณเลขเอานะขี้เกียจคิดเลขเยอะ นะฮะโอเคไหมนะฮะไม่น่ายากเกินไปนะครับข้อนี้นะครับ ข้อสุดท้ายของชุดที่1นะฮะแล้วก็เทปที่1เดี๋ยวเราไปดู 11-20 ในเทปต่อไปเนาะ ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการละลายของสารนะฮะการละลายมีทั้งการดูดและคายมีทั้งดูดและคายถูกต้องเลย ข้อ2ระบบดูดพลังงานนะฮะเข้าไปเพื่อทำลายแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคก็ถูกต้องฮะ ข้อ3ระบบคายพลังงานออกมาขณะที่อนุภาคเข้ารวมกับโมเลกุลของตัวทำละลายคายออกมาขณะที่ก็คือสร้างแรงยึดเหนี่ยวใหม่นั่นเองถูกต้อง ข้อ4พลังงานที่ระบบดูดเข้าไปสลายแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคย่อมมากกว่าพลังงานที่คายออกมาเมื่ออนุภาครวมตัวกับโมเลกุลของตัวทำละลายข้อนี้ไม่เสมอไปฮะ เพราะในบางครั้งตัวแรงสลายในที่นี้สลายแรงยึดเหนี่ยวนั้นอาจจะมีค่าน้อยกว่าก็ได้เหมือนที่เราเคยคิดกันใช่ไหม lattice เนาะมากกว่า hydration หรือ hydration มากกว่า lattice นะหรือจะเป็น hydration มากกว่า lattice ก็ได้นะครับ นะหรือจะเท่ากันก็ได้ ถูกปะ นะเพราะนั้นมันก็จะมี 3 เคสใหญ่ๆนะอาจจะมีอันหนึ่งก็คือเป็นเคสไม่อะไรใช่ไหมก็คือมากกว่ามากๆนะฮะแต่ว่าก็ประมาณนั้นนะโอเคนี่คือข้อที่ 10 นะครับเดี๋ยวเราเจอกันที่เทปถัดไปนะฮะโอเคครับ